ครูปอถึงกับออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเนาะพี่น้องข่าวสารเกี่ยวกับทางครูปอเนาะครับผมเนาะออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องเอามาเว้าสู่ FC อีหลาน้อยเนาะครับผมซึ่งทางครูปอพี่น้องมื้อวานนี้ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน Facebook ส่วนตัว นายคำฮูนะครับผมเนาะเป็น Facebook ส่วนตัวของทางครูปอเองครูปอได้ออกมาโพสต์ซึ่งต้องบอกว่าโพสต์ของครูปอทำเอามีคนสะดุ้งนะครับผมเนาะต้องมีคนสะดุ้งแน่นอนสำหรับโพสต์ของครูปอโพสต์นี้ครูปอได้โพสต์ว่าโอกาสฉันให้เฉพาะคนที่รับเอาเท่านั้นห้ามมาเรียกร้องอีกถ้าบ่ถูกเลือกว่าซั่นเด้ครูปอว่าโอกาสเนาะครับผมเนาะมีให้เฉพาะคนที่รับเอาเท่านั้นห้ามมาเรียกร้องอีกถ้าบ่ถูกเลือกหลายคนก็ตีความหมายไปต่างๆนานาเนาะครับผมเนาะหลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นหลายคนให้กำลังใจครูปอเว้าถึงครูปอพี่น้องคำหนึ่งลอยเข้ามาในหัวบ่าวอีสานเลยฉันเลยจะสูดแล้วล่ะสาวเนาะครับผมเนาะคำเว้าติดปากของครูปอซึ่งเห็นหน้าครูปอยามใดเห็นโพสต์ของครูปอยามใดบ่าวอีสานคิดพ้อแต่คำนี้พี่น้องคำนี้ลอยขึ้นมาในหัวของบ่าวอีสานซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นโพสต์ที่เหมือนเตือนสติใครนะครับผมเนาะบางคนที่ให้โอกาสไปแล้วถ้าบ่รับโอกาสนั้นห้ามมาเรียกร้องภายหลังเด้ออย่ามาร้องภายหลังนะถ้าโอกาสนั้นคุณหมดไปคุณไม่เลือกที่จะทำโอกาสนั้นให้ดีหรือคุณไม่เลือกที่จะรับโอกาสนั้นไว้อันนี้คือความหมายของทางครูปอนะครับผมเนาะซึ่งเฮาก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องว่าครูปอโพสต์เรื่องราวส่วนตัวหรือเปล่าหรือเกี่ยวกับเรื่องอะไรไหมภายในวงนะครับผมเนาะหลายคนก็เชื่อมโยงไปในเรื่องประเด็นที่กำลังเกิดขึ้นบ่หรือมีปัญหาอะไรหรือเปล่าในการฝึกสอนของครูปอกับสมาชิกบางคนหรือไม่อาจจะสอนยากบอกยากให้โอกาสแล้วให้โอกาสอีกแต่บ่รับโอกาสนั้นบ่ค่อยคว้าโอกาสนั้นไว้หรืออาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของครูปอก็ได้แม่นบ่พี่น้องเพราะว่าครูปอไม่ได้โพสต์เจาะจงถึงใครบ่ได้เอ่ยชื่อผู้ใดนะครับผมเนาะเป็นการโพสต์เพื่อเรียกสติและเตือนสตินะครับผมเนาะอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของครูปอก็ได้ให้โอกาสคนไปแล้วแต่คุณไม่รับโอกาสนั้นอย่ามาเรียกร้องทีหลังก็แล้วกันถ้าคุณไม่เป็นคนที่ถูกเลือกถ้า คุณไม่ถูกเลือกในครั้งต่อไปอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้แม่นบ่พี่น้อง เดี๋ยวก็จะมาว่าบ่าวอีสานอีกเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาว่าบ่าวอีสานพี่น้อง ขยายเอามาขยายเพื่อเรียงยอดวิวเอามาขยายความเพื่อเอิ้นยอดวิวบางเรื่องเนาะครับผมเนาะเราก็ต้องอธิบายในมุมมองที่เราเข้าใจแม่นบ่พี่น้องเราเข้าใจแบบนี้คนอื่นเขาอาจจะเข้าใจอีกมุมนึงเราก็แสดงความคิดเห็นตามที่มีโพสต์ออกมาตามที่มีกลุ่มต่างๆแชร์โพสต์ออกมาหลายคนอาจจะเข้าใจผิด หลายคนอาจจะเข้าใจถูกหลายคนอาจจะเข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน แต่การแสดงความคิดเห็นของบ่าวอีสานนั่นก็คือเป็นความคิดเห็นของบ่าวอีสานส่วนตัวของบ่าวอีสานเองและก็มุมมองของบ่าวอีสานเองนะครับผมเนาะที่มองเกี่ยวกับ โพสต์นั้นเป็นยังไงคอมเมนต์นั้นเป็นยังไงเรื่องราวนั้นเป็นยังไง บ่าวอีสานก็จะมาเว้าในแบบ มุมมองของบ่าวอีสานเองซึ่งโพสต์นี้นะครับผมเนาะบ่าวอีสานก็เว้าไปแล้วว่ามันตีได้2ความหมายเพราะ ครูปอโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวของครูปอและมีคนกดแชร์ออกมาแล้วมีคนเข้าไปคอมเมนต์นะครับผมเนาะไปในทิศทางเกี่ยวกับเรื่องสมาชิกในวงเราก็ต้องมาขยายความและเพิ่มมุมมอง ว่าโพสต์นี้ อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของครูปอก็ได้หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นมุมมองที่เกี่ยวกับสมาชิกในวงซึ่งอันนี้เราบ่สามารถรู้ได้เนาะครับผมเนาะนอกจากตัวของครูปอเองแต่บ่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของครูปอเองหรือเกี่ยวกับวงเองเนาะครับผมเนาะ มันก็เป็นข้อคิดที่ดีพี่น้องมันก็เป็นการเตือนสติที่ดีที่ครูปอได้ออกมาโพสต์ การที่คุณมีโอกาสเนาะครับผมเนาะมาหรือการที่คุณได้รับโอกาสนั้นไปแล้วแต่คุณไม่รักษาโอกาสนั้น โอกาสบ่ได้มีมาดู๋ๆโอกาสบ่ได้มีมาบ่อยๆผมจำได้ครั้งหนึ่งทางหมิวเนาะครับผมเนาะน้องหมิวรัชดาภรณ์ได้ออกมาโพสต์พี่น้อง ในเรื่องราวคล้ายๆกันสำหรับโอกาสที่ได้รับถ้าบ่ไขว่คว้าโอกาสหรือไม่รับโอกาสนั้นไว้รักษาโอกาสนั้นให้ดีเมื่อโอกาสนั้นหลุดลอยไป หรือไม่มีโอกาสนั้นแล้วคุณอย่ามานึกเสียใจทีหลังมันก็เป็นข้อคิดที่ดีมันก็เป็นมุมมองที่ดีมันก็เป็นการเตือนสติที่ดีที่ทางครูปอได้ออกมาโพสต์และกระทั่งน้องหมิวเองได้ออกมาโพสต์คนทุกคนเมื่อได้รับโอกาสเนาะครับผมเนาะอยากสำเร็จในชีวิตคุณต้องรักษาโอกาสนั้นไว้และทำโอกาสนั้น ที่ได้รับมาน่ะ ให้ดีที่สุดทำให้เต็มที่ที่สุด ให้มันสมกับโอกาสที่ได้รับ อันนี้บ่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวเนาะครับผมเนาะในความคิดบ่าวอีสานมุมมองของบ่าวอีสานก็มองว่ามันเป็นการเตือนสติที่ดีมากเป็นการเตือนสติคนที่ บ่รักษาโอกาสเนาะครับผมเนาะกำลังจะถิ้มโอกาสนั้นไป หรือกำลังจะเฮ็ดโอกาสนั้นหลุดมือ ทำตัวไม่สมควรกับโอกาสที่ได้รับ ถ้าโอกาสหน้าไม่มีแล้ว คุณอย่ามาเรียกร้องทีหลังนะ นี่คือโพสต์ของครูปอและใจความสำคัญ นั่นคือการต้องการเตือนสติของใครหลายๆ คน บ่าวอีสานก็อยากเฮ็ดคลิปนี้นะครับผมเนาะ ออกมาเตือนสติใครหลายๆ คน จงรักษาโอกาสที่คุณมี จงทำให้ดีที่สุด เหมาะสมสำหรับโอกาสที่ได้รับมา โอกาสนั้นบ่ได้มีมาหาเฮาดู๋ๆ โอกาสนั้นบ่แม่นว่าจะมีคนให้เฮาบ่อยๆ เนาะครับผมเนาะ ในสำหรับคำว่าโอกาส จงรักษาโอกาสนั้นไว้ให้ดี พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์มาทางช่องบ่าวอีสานได้ ใต้คลิปนี้ล่ะพี่น้องของบ่าวอีสาน คำว่าโอกาสพี่น้อง พี่น้องมองคำว่าโอกาสของที่ครูปอออกมาโพสต์ว่าจั่งใด และก็คำว่าโอกาสของพี่น้องในความคิดของพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอพี่น้อง การคอมเมนต์ถึงบุคคลอื่น เราควรให้เกียรติเนาะครับผมเนาะ ในคำที่ใช้ ในคำที่พูด บ่แม่นว่าจะใช้คำหยาบคาย หรือคำที่ไม่เหมาะสมเนาะครับผมเนาะ เราต้องการที่จะให้คนอื่นให้เกียรติเฮา เราก็ต้องให้เกียรติคนอื่นเขาก่อนนะครับผมเนาะ นี่สำหรับความคิดของบ่าวอีสานกันแล้วกัน เพราะการคอมเมนต์ การพูดแต่ละครั้งนะครับผมเนาะ มันสามารถฟ้องร้องกันได้ อันนี้บ่าวอีสานจะเตือนอยู่เสมอ ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม